ฮัลโหล นี่ก็คือเกมไดโนเสาร์น้ำโลกของฉัน พูดดังๆ สวัสดีครับ นี่ก็คือกับช่องคุณอาร์ต วันนี้เราจะมาเล่นเกมไดโนเสาร์น้ำโลก ซื้อฟักทอง ฮัลโหล สวัสดีครับ
เสียงของไรเฟิลมันอยู่ตรงไหน
นี่ก็คือส่วนประกอบบาวานของฉัน ชาฮ่าฮ่า ไปต่อสู้เลยครับ
บอกว่าจะมีเสียงแทรก
นี่ก็คือ ฉันจะไปต่อสู้ เราถึงด่าน33ลุยเลย ไม่ต้องคิดมาก เล่นออโต้ครับ
บอกว่าโอเคจังหวะนี้
โอเคจังหวัดนี้ครับ คอยาวมาตีครับ พี่เคแตกไปก่อน แล้วจะเรียกกับโก้ทะเลครับ ตาม เสียเปรียบครับ ปาโอปนนี่ครับ ฮิว นี่ผมจะชนะแล้วครับ เชล โอเคครับจะชนะแล้ว ชิวชนะครับ ปลอดภัย โอเคครับแล้วไปดูรับของเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
บอกเลยว่าจะมีเสียงแทรกอยู่
จะมีเสียงแทรกอยู่ จะมีเสียงแทรกอยู่กับผู้บังคับ โอเค อัปเกรดอะไรดีด้อ อีก30 นาทีใช่ไหม โอเค30 นาทีใช่ไหม ใครจะฟักครับ โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายที่ครับ ตรงไหน ตรงนี้ ตรงเดิม โอเค เดี๋ยวจะมาทำเลยครับ เดี๋ยวจะเอาพื้นที่เพิ่ม เอาเงินไม่พอ เราหาอันที่มันถูกๆก่อนนะครับ ทำไมย้ายไม่ได้ครับ
อาจจะ5 โมงก็ได้
อะไร กดก่อนนะครับ
มันปลูกไว้กู นี่แต่มันต้อนมากนะบัก นาวพันนี่เป็นไงเขากำปั่น ปาดไปยากอะไรมือก็บ่เบิด ปาดหน่วยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ทำไมต้องชอบทำแบบนี้ครับ
ยามเราใส่ เออ อืม บ่ได้
นี่ก็ตรงนี้
กูก็ห่อใส่กระดาษ
ที่ส่วนตัวแล้วก็ โอเค ไปเลย โอ้โหดาเกิลครับ ดาเกิลออสเตรครับ <coughs> หรือว่าปลาเกาะครับหรือปลาเกาะครับปะดิ โอ้โหสู้อย่างต่อเนื่องเลย นี่เนี่ย
มันเบิด
นี่เนี่ย
มันเศร้าเว้นมันก็สิ
น้องเคเราจะตายแล้วครับ สู้นะครับน้องเค นี่เนี่ย โอ้โหตายแล้วครับไปตัวหนึ่ง สองครับ
เบิดมือนี่เนาะ
สามครับ โอ้ยยังไม่สามครับขอโทษนะครับ
มันเบิ่ง
มันก็ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอะไร
โอ้โหจะตายแล้วนะครับ ตายสามแล้วครับ ตายโบด ชนะ
บอกแล้ว
โฆษณาครับ ใช่ไหมเนี่ย โอเคสวัสดีครับ งั้นเรามารับของ
แล้วก็จบคลิปได้แล้ว มันนานแล้วนะ
ถึงเวลาถึงเราจะละอัปเกรดน้องเคครับ
เก็บคลิป
น้องเค พันใหม่
โอ้ แต่ก็ เป็นเตียงไม่น่ารักเลย
ยามน้ำบกมันใส่ไม้ปู
เท่านี้ก็ขอไปครับขอตัวครับ ฟิ